สวัสดีพี่น้องปองป่ายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินปูไข่แล้วก็ปูเนื้อนึ่งนะครับพี่น้องพร้อมกับหมึกหอมย่างนะครับย่างหมึกหอมจิ้มกับ ซีฟู้ดเฮ็ดเอาเองนะครับพี่น้องผักมีแค่นี้ครับบ่เน้นผักปานใดนะครับเริ่มที่สิ <laughs> เริ่มบ่เน้นผักแล้วพี่น้องขออภัยนะครับ หิมะบัดนี้กินอิหยังก่อนเอ่อบอกพี่น้องก่อนก็แล้วกันนะครับหอยแครงนำพี่น้องหลายคนถามมาว่าผมสั่งจากเพจใดเดี๋ยวผมเอาที่อยู่ให้เด้อพี่น้องเด้อหรือว่าพิมพ์ไปที่ Facebook เลยนะครับเพจอ่าซื้อขายอาหารสด ทะเลซื้อขายอาหารทะเลสดภาคใต้นะครับพี่น้องหรือตามลิงก์ตามไลน์โทรไปหาเพิ่นก็ได้นะครับพี่น้องเนาะมาบัดที่นี้มาแซ่บนำกันครับอันนี้ก็สั่งมาจากเพิ่นนี่แหละครับผม ปูเอ่อเนื้อปูไข่แล้วก็ นี่ล่ะมา แซ่บนำกัน เอานี่มันก่อนดอกเนาะอืม โอ้ยฮ้อนๆอยู่พี่น้องเอ้ย นุ่มมาก หอม อืม สมกับหมึกหอม เบิ่ง เบิ่งปู ตัวนี้ครับ เฮ็ดจั่งใดสิกินกล้ามมันได้ แต่ว่าผมมีนี่มาอยู่ กินบ่ได้ก็บ่ทันกินครับพี่น้อง อืมแกะเบิ่งก่อนเด้อครับเด้อ โอ้โหเดี๋ยว ผมบ่แน่ใจว่ามันเป็นปูเนื้อหรือปูไข่นะครับตัวนี้ อืม น่าจะปูเนื้อนะครับเอ้ยมันคือมีน้ำน้ำมันมันบ่ บ่กล้ากินเอาไว้ อืมฮ้อนๆอยู่พี่น้องเดี๋ยว กินอันอื่นก่อนก็แล้วกัน มันฮ้อนอยู่ครับ
หมึกไข่บ่
หมึกอันหอม
เพิ่นก็ฝากมาคือกัน
อือหือ
หมึกกิน
เอาน้ำ เราต้องเอานี่มันออกก่อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ แสดงว่าปูไข่เนี่ย จะโตน้อยๆ อันนี้ปูเนื้อเนาะ อืออือ
มือค่ะ
เนื้อเนื้อมันอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่ามันแข็ง คลิปนี้กินยากจักหน่อยขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่มาก ร้านนี้ขายของบ่แพงพร้อมเดะพี่น้อง เพิ่นขายถูกมากเว้าตรงตรงเลย บ่แม่นว่าขายเฉพาะผมเดะ ขายผู้อื่นก็ราคาเท่ากัน ย้านมันแทงปาก มันใหญ่คักโพดแหมพี่น้อง เบิ่งแหน่เนี่ย มันมีแต่เนื้อเดะครับส่วนนี้ แต่ว่า อืม อื้อหือ
สั่งไปใส่ระบาดคุณกินน้ำสั่งมาพี่ก่อน
เนื้อหวานมาก
สั่งมาพี่สั่งสั่งต่อให้ เอาขึ้นเมนเลยคือ จะได้อาบมาน้ำ
ซีฟู้ดเด็ดขนาด คืออิ่มเร็วแท้แม่
ต้องไปกินข้าวน้ำหมู อืม ปอเปิดบ่ควร <laughs> ปอเปิดนอนเว้น ยังกินข้าวไหม
อื้อหือเสียดายพี่น้อง แต่ว่ามันแข็ง เพราะว่ามันตัวใหญ่เนาะ เอาตัวพอดี เนี่ย ตัวส่ำนี้ก็สิพอดี อันนี้นี่ผมว่าน่าจะเป็นหมึกไข่บ่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อครับ หือ หมึกไข่ว่าซั่น ปูไข่ อื้อหือ หอม ย้านมันนั่น อันนั้นพี่น้องเราต้อง ต้องได้ค่อยค่อยกินเอาครับ บ่คุ้มเดะ อันปักเหงือกมา <laughs> อืม อากาศร้อนพี่น้อง ร้อนคักร้อนแน่ แต่ว่าหั้งลม แต่ว่าหั้งร้อน จักจั่งใด อืม เนื้อคือสิคักเนาะ แต่ว่าต้องใช้เวลาทุบแหน่ ขอเบิ่งตัวนี้ก่อนครับ อาจสิผมอาจสิเว้าผิดแหน่ก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บางอันก็บ่รู้จักเนาะ อืม อันนี้ปูไข่ครับ อืม ไข่มัน แสดงว่าตัวน้อยๆจะปูไข่นะครับ อันที่เขามาเฮ็ดปูไข่ดอง เนี่ย อืม มันมาก อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม สุดยอด อืม ขออนุญาตวางอยู่นี่โลดเด้อพี่น้องเด้อ จั่งบ่อันนั้น ปูไข่นึ่ง อืม ส่วนมากผมก็กินแต่ ปูไข่ดองครับ แบบหนึ่งนี่ ว่ามันเคยสั่งมาอยู่เที่ยหนึ่งอยู่ แต่ว่าเนื้อนี่ แน่นครับพี่น้อง เนื้อแน่นมาก แสดงว่า จงไว้อยู่เรือน มีแต่ปูไข่ <laughs> ต้องตัด เดี๋ยวไปทุบกินนอกคลิปดอกพี่น้อง อืม แซ่บ หมึกก็แซ่บ